อากาศร้อนแบบนี้ไปไหนกันดี เช็คอินเที่ยวที่นี่ที่หาดเตยงาม อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ซึ่งอยู่ในอ่าวนาวิกโยธิน อย่างที่เพื่อนๆเห็นนี่เลย บริเวณกลางเกาะที่เห็นเรียกว่า อ่าวไก่เตี้ย ซึ่งเป็นเขตอนุรักษ์พันธุ์ปะการัง จึงอยากจะให้เพื่อนๆมาสัมผัสกับหาดเตยงาม หาดสวยน้ำใส เห็นเม็ดทรายสวยๆ มาเลยจ้า แนะนำมาช่วงเวลา 8:30 ถึง 6 โมงเย็น ซึ่งพี่ๆทหาร ได้มา support ดูแลเป็นอย่างดี โอเค หากเพื่อนๆว่างเว้นจากการทำงาน มาเที่ยวกันได้ที่หาดเตยงาม จังหวัดชลบุรีเลยจ้า ขอบคุณที่ติดตามและรับชม